เหนือ เจ็บมากมาก เจ็บมากตัวนี้เอาดิ ไม่ต้องเนตไม่ต้องเนตฆ่า
บ้านใหญ่ตัวนึงห้องน้ำตัวหนึ่งล่าสุด
กูคิดว่าไม่มีอ่ะ
โอ้
นั่นน่ะ
แซดว่ะ
นะ
ไหวน้อง
จะหลุดก็มองหน้าพี่โจไปเถอะคุยกับพี่โจมองหน้าพี่โจแล้วพูด นี่ก็พี่โจยิง ต้องการอะไรอยากตายเหรอ
โหดี
เฮ้ยอยากตายเหรอพูดคำเนี้ย บูทอย่างงี้เปล่า
โคตรจะ
เข้าพันแอล มูฟมูฟอย่างเงี้ย เอาปะ มีก็ฆ่าเลย ใช้สูตรที่พี่เสือสั่งไปอ่ะที่ทำกับผมบ้านแนวอ่ะ
อ๋ออันนั้นนะ
พี่เสือไปไหนนะวันนี้
ล็อกหนึ่ง
พี่เสือไปไหน
ล็อกหนึ่งแล้วก็ซัดเลย
พี่เสือไปไหนหรือว่าอยู่แต่ไม่ได้เล่น
ไม่รู้แกบอกแกอยากนอนไววันนี้จะนอนแล้วไปหาหนังดูจะนอน
มีงานเช้า
พี่เสือบอกพี่เสือแกบอกว่า วันนี้ซ้อมไฟ เท่านั้นแหละ ล็อกหนึ่งทิมเลยไม่มีคุยอะไรกันทั้งนั้น
ไม่คุยเลย
เอ้ยล็อกหนึ่งแล้วทิมเลย นี่กูล็อกไป ตุ่มตุ่มตุ่ม
พี่บอลแล้วพี่มานั่งรถผมทำไม เติมน้ำมันเหรออ๋อเติมน้ำมันโอเคโอเค อยากให้เปิดมาอีกคุยทีมนานเกินซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมคุยทีมโคตรนาน ซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมแต่คุยทีมโคตรนานเลยพี่บอล คุยทีมนานโคตร คุยทีมนานเกิน นะพี่ว่าปะคุยทีมนานจัด โคตรนาน
ตอนแรกวันนั้นตอนนี้กูไม่คิดว่าเป็นตี้มึงนะเว้ยเนี่ย
ไม่ต้องพูด
กูเห็นขับรถผ่านไงก็เลยขับไล่
ไม่ต้องพูด
พี่โจเว้ย กูหาพี่โจ
วงเฮ้ยโฟกัสวงนี่เขาบอกเนี่ย
เออวง เอาพี่โจมา
เนี่ยมุมเนี้ย
ได้
แล้วก็ไปนี่อ่ะ
เจอกัน
ดูก่อนได้นะเล่นเล่นเล่นเข่ามาฟ้านั่นแหละ โอ้ลงไปเปลี่ยนปืนอีก ตายมึง
รออยู่
ไปเลยไปก่อนเลย
เฮ้ยรถเอารถได้ ตายไม่เป็นไรพี่อย่างเราก็ได้รถวะ
โอเค
โอ้โหยางแตกพี่สองล้อเลยตัดไว้
เอ็กบ้านนี้ก่อนได้นะครับส้มอ่ะ
เออถ้ามีก็ฆ่าเลยกูได้รถด้วย
เหมือนไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเหรอโอเคไม่เห็น
เหมื
ไม่มีไม่มีไม่มี
อน แจ๋วแจ๋ว
ประตูเปิดแต่ไม่มี
ฮัลโหลผมมาแล้วครับ
เข่ามีปะ
ดีมาก
เฮ้ย มาแล้วเหรอ
ไอ้บักกี้เหลือ
บักกี้เก็บได้ปะ
เนี่ยไปดูให้พี่หน่อย
ทีนี้มอง position ต่อเลยตรงนี้
โอ้ใครมาสร้างหินเลยตรงนี้วะ
โอ้ยโอ้ย บ้านจู่พี่ยังไม่เห็นเอ้ยบ้านจู่มีโทนี่ระวัง
มี เก็บเก็บเก็บโอ้ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บลงทำไมอะล้างแตก
โทนี่สวยน้อง ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โอ้โลกนี่ว่ะ โลกนี่ว่ะพี่บอย
ไม่ได้ยิน
แต่ไม่เห็นนะ
บ้านเราศพมี
ให้มึงเล่นแค่ตรงนั้นก่อนได้นะ
โดมเช็ค position กลางวงเลย
ให้มึงเล่นแค่ตรงไอ้โบ๊ทก่อนได้
บ้านใหม่ยังไม่เห็นเลยพี่
เฮ้ยกักตัวเดียว
ปล่อยตรงนี้แหละ
เราลงบ้านใหม่เดี๋ยว
มาฟ้าว่าไงวัยรุ่น ชัวร์ buggy คันเดียวส่องหมดละ
เดี๋ยวพี่ยิงให้ล่วงเลยตอนขับรถอะ
มึงยาวมันเหรอ
จะเอาไหมถามแค่นั้นแหละ
ยัง
ถามพี่อะ
โอ้ไม่เอาได้ไงวะเนี่ยตัวเดียว
งั้นมึงสั่งจบ
เฮ้ยอารมณ์อีกแล้วโอ้โหพี่
เฮ้ยเฮีย
เออ อารมณ์แม่
อะไรเนี่ย
อารมณ์อีกแล้ว
งดูดิ อารมณ์ในเกมแม่งไม่ดีเลยผมอยู่ได้ไงวะ
ร้อยศพมีนะเดี๋ยวพี่วัดกับมันก่อนโอ้ยร้อยศพเราเป็นล้านเลย
เนาะ พี่ว่าปะพี่โบ๊ทอารมณ์อะ
เออใจเย็นดิวัยรุ่น
อารมณ์แม่งไม่ดีเลยเออ อะไรอะไรก็หัวร้อนใส่ทีมละอารมณ์ไม่ดีเลย
มาวงต่อไปติดบ้านเนี้ย วงต่อไปติดบ้านเนี้ยบ้านเขาเอ้ยมีคนนี่หว่าเดี๋ยวพี่ล่อมันก่อน ไอ้เหี้ยมิดไอ้ปอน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 โทนี่วัดดิ
ใช่เหรอ
ไหนไหนไหนหัวตัวหัวตัว
ทูฟาโล
ไหนหลังไหน
เมื่อกี้ห้องน้ำล่าสุดไอ้ปอน
คูณ3ด้วยมาดิ
เมื่อกี้ต้นเกมมันหายไปสองป่ะดูผิดอยู่ออนไลน์กับไอ้เฟียสอะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
นอนยิงดิรออะไรอะ
ห้องน้ำล่าสุดอะ
ทันปะล่ะน็อกก็
เอาดิ
นี่นะกราฟไม่มี
รออยู่ ไม่โผล่มาเลย
พี่โจดูหลังให้หน่อยพี่
ไปดู
โอ้
ไม่ดูด้วย
เล่นได้ไงวะกับพวก toxic เนี่ย
เย้
ดีว่ะทีมกู
ผมซ้อมไปได้ไงวะพวก toxic เนี่ย
Toxic Lover นะ
โดย
ชอบเลย เนี่ยชอบ มันยังคันเดียวอยู่วะพี่ไอ้บ้านอาฟ้า
โจทำผมโดนเมียด่าเลย
มันคือตี้เดียวกับบ้านนี่ป่ะบ้านจู่
ทำทำเกิน ด้วย
มึงจะเปลี่ยนละน้องชาย
มันยังตัวเดียวอยู่ปะช่วยด้วยดินาฟ้า
ผมถามจริงเถอะ
พี่ไม่เห็นวะ
แบบนี้เราเล่นกับใครเนี่ยเราเล่นอยู่ตี้เดียวกันอะ ขับไปตรงไหนไม่มีใครเลย
สมมติแบบไอจีเอลโจโจ้ เฮ้ยเล่นได้ตรงเนี้ยพี่โจ้หลุมที่เราเคยพลาดอะ
เออต้องหลุมมาหลุมเล่นได้ที่เราเคยพลาดเอ้ยเราจอดแค่ขอบวงก่อนบ้านแล้วก็ยิงหัววงแตก
แต่เราเล่นตรงนี้ก่อนได้
ได้
เออ
มักส้มมีคนปะบ้านอบอุ่นอ่ะ
มีตีพี่ปอนอะ
โอเค
น่าได้ปอนพี่
เดี๋ยวเราเล่นนั่นแหละ
นี่บ้านร้อยศพต้องออกร้อยศพต้องออกี่
น ไงเดี๋ยว
ร้อยศพต้องมาเล่นนี้
ให้โทนี่ล็อกอะให้โทนี่ล็อกแล้วทิ่มเลย
โอ้บ้านนั้นแม่งส่งเพื่อนมาเต็มแล้วมาฟ้าจากกักอะ
ร้อยศพมาแล้วร้อยศพมาหลุมพี่แล้วร้อยศพมาหลุมนี้แล้ว
งั้นกูเข้าหลุมก่อนได้ไหม
ไปด้วยไปด้วย
มันมีคนเพิ่งเข้าพี่มีหลุมมีคนเพิ่งเข้า
ไป
กี่ตัว
หลุมนี้นะ
Watch out!
อ๋ออันนั้นหลุมนั้นโล่งหลุมนั้นโล่งอยู่
ไปดิไป
ไปด้วยไปด้วย
ไป
ว่า
ไปก็ไปให้หมดเลย
ไม่พวกมึงต้องทิ้งเขาไว้ด้วยไม่งั้นมึงจะโดนกดหลัง
โอเคโอเค
แล้วดูรถ
อ่ะไป
พี่เขาต้องเล่นฝั่งซ้ายอิน
แล้วดูรถที่จะมา
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวกูรับหลังก่อนมึงเล่นข้างหน้าไปก่อน
ดูสภาพพวกผมพี่ดูสภาพ
ไหวกูเชื่อมึงไหวไอ้เหี้ย
เอออย่าเชื่อผมเยอะพี่
โบ๊ก กูต้องดูหลังให้มึงก่อนนะ
เออเดี๋ยวกูยิงข้างหน้าเอง
นี่เดี๋ยวพี่เนียน
Enemies ahead!
เฮ้ยข้างหลังมีนะพี่โจ้บ้านเนี้ย
ถ้าตรงนี้มันขึ้นถ้าตรงนี้ขึ้นมากูโดนนะ
กูเออขึ้นมาจะมึงโดนใช่
Watch out!
เฮ้ยไม่ได้วะ
ปะเออ
อืม
เพราะบนเขายิงทีเท่านี้
Enemies ahead!
ตีเหรอเฮ้ยทำไมบ้านเงียบจังวะ ตีบอนไซอ่ะ
เงียบก็แย่แล้ว
ไม่น่าไปยิงเลย
เปล่าตีบอนไซอ่ะที่พี่โบ๊ทบอกอ่ะมันออกไปแล้ววะเออไป
น่าจะออกแล้วโทนี่น่าจะออกแล้ว
regroup มาฟ้าแน่เลย
ไอ้โบ๊ทขวาจะเข้าเอาไอ้เหี้ย
เออเอาไงดี
บ้านจู่
ออกไปแล้วเปล่าไม่เห็นรถแล้วเนี่ยออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไม่พี่เห็นมอไซค์คันหนึ่งในบ้านมอไซค์คันหนึ่งในบ้านเหลือคันเดียว
อ๋อเป็นมอไซค์เหรอ
วงนี้พวกมึงยังไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะโบ๊ทมึงเล่นตรงนั้นไปก่อน
นะแค่คันเดียว โอเคพี่
กูน็อก
ทัน
คมชิบหายเลย
หืมบ้านไม่น็อกไอ้สัส
มันคมจังวะหรือมุมมันดีวะมุมมันดีแหละจริง แต่
โบ๊ทวงมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยิงใครวะ อุ้ยบ้านนี้
โบ๊ทตรงมึงเล่นได้ปะ
เฮ้ยอย่ายิงกู ไม่ได้
เชี่ยมันนอนอยู่ในบ้านเลยอุ้ยอันดับเสิร์ฟ
ทนโทษ
ไป โบ๊ท
ยาก่อน
วงจะไปโบ๊ท
อุ้ยขอบคุณดาว 500ดวงด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับพี่อิงอิง โอ้โห ขอบคุณมากๆครับโอ้โหแชมป์ตอนเนี้ย
จนมากไม่ไหวอยู่ไม่ได้
แชมป์ อะไรอะสิ้นเดือนซับพี่จางไว้เดือนหน้าจะมาให้ใหม่โอเคครับขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ยไอ้ดับว่ะ กูเล่นไม่เป็น
พอ
อยากได้หมวกว่ะอยากได้หมวกว่ะ
มีคนแปดมีคนแปดเก็บปะ
กูไม่ได้เก็บอ่ะไม่เก็บมาเลย
มี LR ให้
อยากได้หมวกอยากได้หมวกโหพี่เดินไปอีกแค่สมควรโดน
เอ้ยเก็บมาดิมี LR ให้พี่โจ
ตีนั้นยิงอยู่นะกูไม่ไปละ
เห็น
มิ
ผมควรที่อะไรกูไม่โดนยิงสักนัด
ดออกมาดู
เฮ้ยบนนี้มีรถจอดเหรอ
Watch out!
ใช่โทนี่ที่พี่บอกไง
เอาแล้ว
พวกมัน
ที่จากบ้านจู่มา
เดี๋ยวไปเล่นเอ้ยตรงนี้เห็นปะ
Marked a location.
รอพี่รอ
เฮ้ยวงเรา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 
เฮ้ยวง เราเนี่ย
สวย
ยิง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 อยู่ห้องกันเนี่ยข้างบนเนี่ยที่มันวิ่งเนี่ยไปไหนแล้วอะ
ไปเราวิ่งถอยออกเป็นตรงโซน
หลังหินเมื่อกี้เลยหลังหินเมื่อกี้เลย
เอ้ากันตึมไอ้เหี้ยหายหมดเลย
ทีนี้ตึมนะระวังตรงนี้ระวังมักส้ม ใช่
คือบนหัวกดแล้วแน่พี่คือมาเขียวผมต้องเข้า
มันกดเราไม่ได้เยอะหรอกกระจายกันเล่นเอา
ขอบคุณดาว10ดวงด้วยนะครับดาวมีน้อยเอาใจแทนนะ อยากได้ดาวครับเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเข้าหัวเข้าตัวปัญญาอ่อน
หัวตัวตรงนั้นน่ะหลังหิน
มีสองตัวพี่อย่างนั้นมีสองตัวมีสองตัวชัวร์
โอ้ล้างไม่ทัน โซวีโซวี
เฮ้ยระวังหลังข้างหน้าด้วยม้า เขียวอ่ะ
Enemies ahead!
โซวีนะโซวี
นี่ไงเจอไปดีสัตว์
เนาะ
Enemies ahead!
หลังรถตัวหนึ่ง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 
เจ็บมากหลังรถเจ็บมาก
ทำไงอ่ะทำไงอ่ะทำไงได้อ่ะ
ตาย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 
อะไรกูจะ
บอล
ไม่ยิงเลยหลังรถอ่ะ
ราตา
หลังรถเจ็บมากให้กูทำไงอ่ะพี่ถามจริง
ตีบนเขาใช่ป่ะที่หมด
กูปรับพัดลมก่อน
ใช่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 
ใช่ใช่บนเขาหมด
แดดดอกไอ้เหี้ยเฮ้ยตรงนี้มีสโมคขึ้น
รีเล็ก ไปบนหัวมาบนหัวมา
Enemies ahead!
ไหนวะ
โฟกัสเกมโฟกัส
ราช
เสียง
เกม
โก
ไม่ตรงนั้นมันจะไปเล่นมาร์คส้มบอสมันจะไปเล่นมาร์คส้มเชื่อกู
เราไปเอามาปะล่ะพี่เรานักเลงปะล่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อมัน
ไม่เราจะโดนตรงนี้กด
move มัน move ต่อ
นี่ตรงนี้
Marked a location.
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันไปที่บ้าน แล้วตีร้อยศพอ่ะ
เฮียอยากขึ้นสูงสูงว่ะเหงาว่ะ
แล้วสโมกตรงนี้ของใครอ่ะ
ทำไงดีวะอยาก
ผมขึ้นโคตรสูงอะ
ใช่มี smoke ขึ้นอ่ะที่ถามเนี่ย
buggy จอดตรง นี้
Watch out!
smoke ขึ้นยังไม่หมด ยังเหลือไอ้บ้านนี้เหลือน้อยมาฟ้า
เดี๋ยวกูรถขึ้นไปเรื่องบนให้
ไป smoke ยังขึ้นเลยเพิ่งขึ้นเลย buggy ขับ
buggy ขับ buggy ขับ buggy ขับ เข้าตัวเข้าตัวเข้าตัว
ลงล่างละ
พี่โจเราเก็บ buggy เลยเจ็บ
เฮ้ยรถด้วยรถใหญ่
Enemies ahead!
หัวตัว
ตาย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 
ที่ระเบิด
ตีแฟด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 ตรงนี้ตัวหนึ่งอย่างนั้นอะ
Enemies ahead!
ตรงนั้นตายแล้วรถอ่ะ
โอเคพี่โอเคพี่แล้วรถจี๊ปอะ
เมื่อกี้อ่ะ รถจี๊ปตายปะ
โอ้โหวงต้องทิมบ้านว่ะ
รถจิ๊บยังรถจิ๊บยังรถจิ๊บยัง
เฮ้ย รถมากับมาหากูคันนึง น็อก
เอาดิเอาขวาได้ปะ
มีตัวนึงมีตัวนึง กูได้อยู่
Enemies ahead!
ผมระเบิดแต่หน่อยสโมกแต่หน่อย
แล้วระเบิดกูมีไปดักหินได้ตรงนี้
smoke smoke อยู่ smoke อยู่
ตรงนู้นตายอ่ะ ตาร์ทมามึง
แม็ก ในบ้านตีแหละวะในบ้านตีแหละวะ เช็คในบ้าน
มาขวานะ
เคลียร์ขวาได้ปะ เคลียร์ไปดิ
หลังหิน
อิมมึงมองไปด้านหน้าไปดิ
ได้ได้อิงดูอยู่ ก็ซ้ายมันไม่ตามต้นไม้อ่ะ
กูบอลหิน
เจ็บ
แม่งขึ้นรถทำไมวะ
โจ้มีแต่ต้องไปทิ่มว่ะ
ต้องใช้รถว่ะรถนี้ไม่มีเวลาวง
ตรงนี้ได้อยู่มักเหลืองมักเหลืองได้อยู่
20 วิ20วิ
รถไม่มีแล้วต้องไปเอาคันนู้น
มักเหลืองได้อยู่
ทิมเลย
เร็วเร็วเร็ว
กูมี3 ล้อพวกมึงสนใจปะ
ต้องไปทิมบ้านว่ะ ไปดิ
ที่บ้านนะ10 วิทิมเลยทิมเลย
เคมาทิมบ้านเลยไปตายช่างแม่งขโมยอยู่
ไอ้อิมเอารถให้รับกูหน่อยอิมเอา buggy รับกูหน่อย
พวกมึงค้ำนี่ค้ำนี่ค้ำก่อนนี่ไม่ใช่
ค้ำอยู่ค้ำอยู่ค้ำอยู่
มาเดมาเดมาเดพี่ชายมาเดพี่ชาย
หัว เจ็บมากมาก
หัวตัวได้
เจ็บมากตัวนี้เอาดิ
เอาดิเอาดิ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินฆ่า
บ้านใหญ่ตัวนึงห้องน้ำตัวนึงล่าสุด
เจ็บพี่โจ้ ไม่ต้องเดินผมยิงเจ็บแล้วเข้าหัว
ไอ้สัตว์ไม่ได้
ไม่ต้อง
มีคนทิ่มมีคนทิ่มต่อ
ช่วยด้วย
รอเล่นรอเล่นไม่ใช่
อืม บอส
กูตายกูไม่มีรถ
เรื่องเจอกัน อี
ไออีแล้ว buggy เราอ่ะอ๋ออยู่กับพี่โจเหรอ
ไม่กูไม่ได้เอา buggy มา
เอ้า
เอาไม่เอา buggy มา
กูอยู่ตรง airdrop เหี้ยกูวิ่งกลับไปเอาไงไอ้เหี้ย
ล้อมาไอ้เหี้ย
ไอเหี้ยก็ถามว่าโอ้โห
มึงอยู่ใกล้รถไอ้สัส กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
บอกให้เอาบักถาม โอ้
เจ็บ
กูถามว่าเอา buggy มาได้ไหม
กูคิดว่าไม่มีไอ้เหี้ย
โอ้ แซดว่ะ
น็อก
สวยน้อง
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอซอนน่าอยู่แถวขอบวง
มีอีกปะขอระเบิดหน่อย
อีกลูกเอ้ยอยู่ตรงรถอะ
ดับมาเดี๋ยวคัดสารให้
สัตว์เนาะ
น่าจะหลังรถตัวหนึ่งนะเซนพี่บอก เล่นเลยเดี๋ยวพี่เฟียดให้
อย่าให้ติดกูนะอย่าให้ติดกูนะ
ลบลบ
เอ้ยไอ้หนักจ้อ
ไป ยังมีอยู่นะ มียาปะ
ซ้ายต้องเข้าซ้ายต้องเข้า ซ้ายที่บ้านแล้ว
ทีมละ ไม่มียาว่ะพี่โจ
ให้แป๊บ
สวย
สวย กระแพงซ้ายสอง
เกอร์เนี่ยตัวซ้ายเนี่ย
เหี้ย
มันไฟ
ขวาชุบ
ขอชุบตัวเดียวนะ ที่อยู่ในห้องน้ำมันนอกวงมันนอกวง
โอเคตัวนอก
มันโดนโซนตาย
โอ้โหโดนกอนดาร์ด
โอ้โห
เออเต็ง
ไอ้อีไม่เอารถมาวะ
โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้อยู่ข้างรถเลยมึงอยู่ข้างรถไอ้สัตว์กูอยู่ตรง airdrop เหี้ย
โอ้ย